เด็กไทยหัวใจโขน จากการฝึกฝนที่เข้มข้นของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องพบกับบททดสอบ Basic Class การฝึกหัดท่ารำพื้นฐาน
ต้อนรับน้องๆนะครับกลับเข้าสู่ Basic Class ในวันนี้นะครับซึ่งน้องๆทุกคนนะครับมีโอกาสทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่นะครับ
สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของโขนพระและละครนางก็คือเน้นท่ารำ ความถูกต้อง ความสวยงามและจังหวะของท่วงทำนองนะครับ4อย่างนี้ จะต้องแม่นและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
สำหรับโขนยักษ์นะครับก็คือเราจะวัดหนึ่งความถูกต้องนะครับความแข็งแรงความสง่างาม
สำหรับโขนลิงนะครับลักษณะท่า จะต้องถูกต้อง นะครับนอกจากท่าถูกต้องแล้วทำแข็งแรงไหมและจัดระเบียบร่างกายได้สวยงามไหมและสุดท้าย ไหวพริบปฏิภาณ ถ้าเกิดผิดพลาดไปจะกลับเข้าสู่ท่าที่ถูกต้องได้ไหม สี่อย่างนี้เนี่ยดูละเอียดครับ
ต้องขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับสำหรับภารกิจในสัปดาห์ที่แล้วนะครับทีมโขนนางเป็นทีมที่ชนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณนัทยิ้มแฉ่งเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับน้องๆนะครับจะได้สิทธิพิเศษและสิทธิพิเศษนั้นนะครับก็คือน้องเนี่ยมีสิทธิ์เลือกลำดับว่าจะให้ทีมไหนออกมาทำบททดสอบก่อน ตัวแทนของทีมโขนนางวันนี้คือใครครับ
โมจิค่ะ
น้องโมจิครับ
ค่ะ
ปรึกษากับเพื่อนๆแล้วหรือยังครับว่าอยากจะให้ทีมไหนไปก่อน
ปรึกษาแล้วค่ะ
โอเคทีมไหนจะเป็นทีมแรกครับ
ทีมโขนลิงค่ะ ลิงกับนางเป็นคู่กัดกันค่ะแล้วก็อยากเห็นเพื่อนที่เป็นลิงอะค่ะทำให้ดูก่อนเพราะว่าเหมือนเขาก็โม้ไว้เยอะ
และทีมที่2นะครับ
ทีมที่สองเป็นทีมของโขนนางค่ะ
ทีมที่3แล้วครับ
ทีมที่สามเป็นทีมของโขนพระค่ะ
โขนพระทีมที่3นะครับแปลว่าทีมที่4นะครับที่จะทำบททดสอบนะครับก็จะเป็นทีมของโขนยักษ์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมขอให้คณะกรรมการนะครับคุณครูทั้ง4ท่านไปเตรียมตัวข้างหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอเชิญเลยนะครับคุณครูครับ ขอเชิญทุกคนนะครับไปชมบททดสอบจากทีมโขนลิงครับ
ทีมลิงผมไปแซวเขาไว้เยอะครับแล้วก็ชอบแย่งโต๊ะกินข้าวกันเขาก็เอาทีมเราเป็นทีมแรกครับ
พวกเราก็ต้องการทำให้การรำแม่ทาสต่อหน้าคุณครูเป็นการรำที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามฝึกซ้อมแล้วก็ทำเต็มที่ในวันนี้ครับ
ผมก็รำผิดครับ สะดุ้งเลยอย่างเงี้ยก็รำผิดก็ต้องรำต่อ มันหยุดไม่ได้ครับถ้าหยุดมันก็แบบแพ้เลย
ผมก็ยังสมาธิหลุดตอนท่าชายใหญ่ครับ ก็เลยทำให้ผมลงพลาดไปหนึ่งจังหวะครับ ผมก็ รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงครับทำได้แค่รำต่อไปครับ และทำให้ดีที่สุด
ผลงานของผมผมคิดว่าออกมาได้ดีเลยครับ แต่เราก็ 50-50 ครับ ใจหนึ่งเราน่าจะทำได้เต็มที่เราทำได้ดี แต่อีกใจหนึ่งเราก็ต้องเผื่อไว้เราอาจจะมีจุดที่พลาดโดยที่เราไม่รู้ครับ
คิดในใจตอนนั้นก็คือหนูก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะตอนรำแกก็พยายาม ให้มันไม่ผิด
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ต้องซ้อมเยอะๆเพื่อความพร้อมเพรียง แล้วก็รู้สึกเป็นโจทย์ที่ท้าทายดีค่ะ เก่งๆค่ะ แล้วก็พยายามให้มันตรงจังหวะค่ะ
หนูมั่นใจว่าทีมนางฝึกกันมาดีแล้วก็ดูพร้อมเพรียงมากที่สุดค่ะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนรำ ตอนนั้นในหัวคิดว่าแบบเราต้องทำให้มันดีที่สุด
ตอนก่อนแสดงก็ตื่นเต้นมากครับ ตั้งแต่เข้ามารายการนี้เลยแล้วก็ซ้อมอันบ่อยมากครับ
ทุกคนก็ซ้อมหลายวันครับ
ก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะหนูรู้สึกว่าช้าเร็วระบำทุกคนรำก็รู้สึกว่าพร้อมกันค่ะ
ส่วนหนึ่งมาจากพี่หนุ่มนาหรือเปล่า ใช่ค่ะ มาจากพี่หนุ่มนาเลย ท่าไหนที่บางครั้งหนูไม่สวยพี่เขาก็แบบช่วยเก็บให้ พี่เขาเก่งมาก
เนี่ยตัวผู้ชายมาไม่ได้การมาเลย ได้นางเอก
ตื่นเต้นค่ะ เพราะกลัวแบบ ทุกคนจะทำไม่พร้อมกันนะคะ
ก็มีความมุ่งมั่นว่าถ้าต้องเป๊ะทำให้สมบูรณ์ให้ได้ครับ
ตื่นเต้นครับที่จะได้ใช้แม่ท่าในวันนี้ครับเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนผมก็ไม่ค่อยได้ฝึกครับ
ตอนที่ผมยกขาครับมันมีอยู่2ครั้งผมยกแล้วมันสั่นนิดนึงครับมันยกแล้วมันไม่มั่นคงครับ
อาจจะมีผิดพลาดที่การนุ่งโจงกระเบนครับเพราะว่าโจงกระเบนของผมมันสั้นเกินไปก็เลยทำให้มันรั้งเข่าแต่ผมก็ยังทำท่าออกมาได้เต็มที่ครับ
ไม่ค่อยมีผิดพลาดครับ แต่ก็มีกระตุกตรงที่ลงเสี้ยวครับ
หนูคิดว่าที่พลาดน้อยที่สุดคือคุณค่ะ เพราะเขาแบบท่านิ่งท่าเนียบหมดเลยค่ะ
เหงื่อมันขึ้นที่แขน แล้วเหงื่อมันก็หยดครับมันก็เลยลื่นครับ ผมก็พยายามเกร็งแล้วครับแต่มันรั้งไว้ไม่อยู่ครับ
โซ่ตั้งใจเกินเซ
อ่า
แพ้ออกมา
ผมว่ามันดีอะแต่ว่าโน้มหน้านิดนึงแล้วทำให้เกร็งแล้ว
ส่งดี ตั้งใจเกร็งเอา เก่งครับ
มันก็เลย
ได้
ผมรู้สึกเสียใจมากครับเพราะว่าผมก็ฝึกมา นานครับกว่าจะรำได้ครับ ผมก็ คิดถึงพ่อแม่ คือพ่อแม่ทุ่มเงินทุกอย่างให้ผมครับ ผมก็เลยรู้สึกเสียใจครับ
ไม่เป็นไรนะครับ อดีตก็คืออดีต เอาอนาคตใหม่นะครับ ก็ทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ
ก็รู้สึกว่าโซ่น่าจะเสียใจมากครับ ตอนที่ลุกขึ้นมาโซ่มีความพยายามมากครับ ถึงจะเจ็บหรือว่าเหนื่อยก็ไม่ได้ทิ้งท่าแบบลงไปนั่งเลย ก็ยังลุกขึ้นมารำต่อครับ รู้สึกว่าโซ่มีความพยายาม และก็ความแข็งแรงมากเลยครับ
แต่คนเรามันจะไม่ก้าวถอยหลังครับมันต้องก้าวเดินหน้าครับ คือผมจะพยายามให้มากขึ้นครับฝึกให้เยอะๆครับ ให้มันเก่งกว่าเดิมครับ
และตอนนี้นะครับทั้ง 4 ทีมนะครับโขนพระโขนนางโขนยักษ์และโขนลิงก็ได้ทำบททดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับทั้ง 4 ทีมออกไปพักข้างนอกสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้เวลาคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านได้ลงคะแนนและเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในบททดสอบนี้ครับ
เรามองว่าคนที่เราจะพิจารณาส่งเข้าไปเนี่ย
เขาออกท่าได้สม่ำเสมอ
วันนี้รำได้นิ่งมาก
ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันค่ะแต่ว่า
ผลการตัดสินสำหรับแบบทดสอบในบทที่2นี้
ใครจะเป็นผู้ชนะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ แบบทดสอบในครั้งที่2นี้ได้แก่